แม่มันนอนอยู่หน้า ต้องเอาผ้าคลุมหัวมันไว้ที่เขาเมื่อซื้ออันนั้นอันนี้ในบ้านนะ
ค่ะ
แต่มันว่าแม่จอดก่อนเพื่อนล่อเพื่อนล่อมันเห็นเบิด
เฮ้ยบ่แม่นเพื่อนนี่นำไปบ่
บ่ตัวนี้ต่างหากเพื่อนผู้นี้ต่างหากผู้นี้ต่าง
อ๋อ อีหล่าเคยเห็นบ่ลูก เคยเห็นบ่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
อันนี้ก็มาเอากินเอาแม่ผู้ใดถึงย่างไปวือวือ
ฮะ เป็นผู้หญิงเด็กน้อยคืออีหล่านี่บ่ลูก น้องอีหยังนี่จ้า
อันนี้ น้องหยังบอกยายแม่ น้อง ไอศกรีมบ่
อ๋อผู้ใหญ่น้องไอศครีม
ผู้หนึ่งหันไอศครีม ผู้น้องมัน
โอ้น้อง
ผู้นี่ไอติม
อันนี้
ไอติม
ไอติมกับไอศครีม
โอ้คนละซื้อ
อันนี้ก็ตะกี้ก็เป็นยาได้อยู่นี่ เป็นยาสองคน นี่ มันสิมาน้ำกันขนาดแม่มันกินยาตลอดยังไม่รู้ค่ะ
อืม
ผู้ลูกสาวมีก่อนนี่ ผู้ขาวนี่ตะกี้นี่เป็นน้อง
จ้า
เลยมาเกิดก่อนอีดำนั่นเป็นเอื้อยอีนั่นเป็นคนผิวดำเด้ อีนี่มาเกิดก่อนมันเว้ากันเองมัน
คุยกันเอง
เจ้า คุยกันเองมัน
คุยกันรู้เรื่อง
อีหลามาซา โตได้เป็นเอื้อย
หลานย่าสองคนเว้ากันนี่
แม่นผู้น่ะอีหนึ่งผู้น่ะอีดำดำผู้
อ๋อมีอีกผู้หนึง
แม่นไอ้นั่นมาเกิดถ้าแม่มัน นั่น ห่วยลูกมันเป็นสาวเบิดล่ะจนว่าแม่อีนี่จนว่าได้ลูกสามคนมันไม่ลูกกันน่ะเจ้าคือเบิ่งโลดน่ะนา
จ้า จ้า อืม
อีนี่มาเกิดนี่มันอีนี่มันซิ่งมาเกิดก่อนนี่อีน้องนี่
จ้า
อีเอื่อยมันอยู่บ่ได้แล้วมันก็มาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยคันเว้านี่ ยาวปานหยัง
แต่ว่าเด็กน้อยนี่เป็นหยังมาเว้ากันได้ติ
อีนี่แม่ก็พอมันเป็นผิวดำเด้สิบอกให้
คือมาขาวติ
คือขาวเอา
ว่ามันมีท่าน
ซื้อฟอดฝ่าย หูจักว่าซื้อตั้งแต่พุ่นผู้เด้ อีนี่ซื้อฝ่ายอีนั่นซื้อป่าเด้เขาเว้าเองกันเด้
เพิ่นเว้า ป้า แสดงว่า
น้ามันเฉียดในกันนี่มือพี่น้องคอยรับฟังคอยก็ขนหัวลุก เป็นหยังคือมาก่อนกู กูเป็นเอื้อยมึงเด้บ่อีนี่มันก็ว่ามันเป็นเอื้อยอีนี่มันไปมาไห้ทั้งสอง ญาติกันเป็นเอื้อย
ยายฟังหลานเว้ากัน
มึงมาน้ำหลังเออ
แต่ว่ากันฟังเว้าแล้วกับเพิ่นแม่น ย่า
โอ้
สมัยตะกี้
ย่าเนี่ย
อืม
เพราะว่ามาจากมึงเนาะ ปีนั้นมันลมพายุมันบ่อีนี่สินี่ สิซ้ำได้วะ เว้าเป็นนั่นล่ะปีกว่านี่ล่ะ
จ้า
เฮาไปอยู่พี่อันนั้นไทยนอกแม่นบ่ที่กี้มันเป็นพูดของเฮาอยู่พุ่น
จ้า จ้า
เฮาเลี้ยงแม่เฮาเลยมาอยู่พี่เขาเลยเฮ็ดศาลอยู่พุ่นแม่นบ่ มันไห้น่ะ ลมมันย่านเฮือนมันลมอ่ะ ไปมันว่ามีแต่ไปยังที่ไปยังไปไอ้ไป มาเอาน้องแม่บ่ไป ไปแล้วเห็นตั้งแต่อันนั้นปิวแวะแวะอยู่ศาลยั่งหัวแห่แห่แห่ย่างกลับขึ้นมาเจ้ย ไม่ให้ พี่น้องเอ้ยบ่เสือจะลบหลู่เด้อเนี่ย แต่ว่ามันมีเส้นเบิดได้ลูกเฮาหลานเฮา
แสดงว่า เพิ่น
ตั้งศาสตร์ตะกี้มันก็เป็นอันเป็นเอื้อยกับน้องไปตั้งสันนะ
จ้ะ
ผู้นี้เป็นน้องผู้นั้นเป็นเอื้อยอีดำนั่น
จ้ะ
อีไอศครีมนั่นเป็นเอื้อยตะกี้นี่บัดมาเกิดชาตินี่อีน้องมาเป็นเอื้อยบัด
ผู้นี้มาเกิดก่อน
ผู้นี้มาเกิดก่อน มาบ่ทันแล้วว่าอีนั่น
ก็มาเถียงกันอยู่นี่อยู่
มาเถียงกันอยู่นี่ล่ะเฮาก็ฟัง กูมาบ่ทัน มึงมาเกิดก่อนกู ว่าเถียงกันไปมาให้ผู้นี้เดียวนี่ให้ผู้อยากเป็นเอื้อย แล้วมึงมาซาเพราะเราผู้นี้ว่า กูมาก่อนว่าซั่น
แต่ว่า
สามมือเด้
จ้า
ลูกมันออกนี่สามมือแม่มันก็ออกเด้
ผู้ฮอดซื้อเจ้าของ
ผู้จักฮอดซื้อ
ผู้หนึงเกิดน้ำแม่ผู้หนึงเกิดน้ำลูก
ผู้ดำนั่นผู้เอื้อยนั่นน่ะเกิดน้ำแม่ ผู้นี้เกิดน้ำลูก
จ้า
พ่อมันก็ดำเด้นั่นน่ะคืออีนั่นล่ะพ่อมันดำแม่มันก็ไม่ได้ขาวเด้ ออกมาป่านฝ่ายพี่น้อง บ่เชื่ออย่าไปลบหลู่เด้อ
อันนี้ก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องที่คุณยายได้เห็นได้ฟังเพราะว่าเลี้ยงหลาน
เกิดมาเห็นเบิดบาดนี่ เห็นแนวเขาบ่เห็นน่ะนะ
แล้วคุณย่านี่เหลียวบ่เห็นเลยแม่นบ่
แม่น
มีแต่หลานบอกหลานเว้า
บอกว่าย่างไปหั่นไปนี่เฮาก็เออเนาะไปโลดแล้วเฮาก็ดีเนาะ
แต่ว่าเรื่องโชคลาภนี่เพิ่นบอกผู้ใหญ่ก็เคยบอก
เคยบอก
วันนี้พ่อใหญ่เริ่มใหญ่ผู้น้องมาแทนผู้น้องมาบอก
แม่น
ตอนนี้เป็นของผู้น้องที่บอก
ผู้น้อง
3-4งวดติด
ผู้น้องดูก็เอื้อย ผู้น้องบอกดูก็ผู้นี้
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อได้กับอันเพิ่นก็สิว่าเพื่อน
ผู้นี้ผู้นี้บ่สื่อสารกับคนใด ผู้น้อง ไปมันสิไปเคาะ อยู่ไหม อยู่ไหมมันสิวางสิเด้ ว่านี่มูอยู่ว่าไหนละมันออกมาเขาไปเที่ยวเขาไปเที่ยวเที่ยวบิ๊กซี มันก็เว้าไปเด้พี่น้อง
จ้า
จักฮอดบิ๊กซี่
มึงจักหอดบิ๊กซีแต่เว้าไทย คำไปเคาะป๊อกป๊อกน่ะแม่นเว้าไทย
คือเพิ่นสิเว้าไทยกัน
แม่นเว้าไทย
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกมาแล้วมันบอกค่ะคุณแม่
เออเพิ่นก็บอกตัวซีตัวหาบ่นี้ไปใส่ดอกตัวซีตัวหาว่าซั่น
ตัว
บาทสุดท้ายเพิ่นว่า43
ห้องน้ำกลนบ่แม่
น้องน้ำกลนบอกเขาเจ้าแน่น่ะ43วาย
ก็คือ
อันนั้นก็
ตอนนี้ตัวเลขของน้อง
เออ
ยกให้นะจ๊ะนี่เนาะ
ฮะ
แค่นี้เรามาแลกจึงโอนมาหมายเลขบัญชีน่ะจะส่งมา
อันนี้ตองวดนะแม่เนาะ
ไปลง YouTube กัน
โอ้ยลงยูทูบ
เป็นตัวเลขนะคะ
อันให้แก้มือนั่น
อันนั้นไปแน่
ของข่อยบ่มีได้บางกี่นี่มีแต่หาซีหนึ่ง ที่สาม
ไม่พอเรายกก็ได้
มาเยอะกันละ
ยกให้แม่
อีพ่อบ่ได้ยิน43
หลานบอกบ่ได้ยิน
เอากะว่าสิเว้าอยู่หั่นล่ะเฮาย่างไปน่ะประตูนี่บ่
อย่าพาพออย่าพา
ปักเข้าเฮาแล้วบ่เว้า
เออให้พ่อแล้วอย่ามาอีกเงินจังอีกมัดที่ตัว
เดี๋ยวเขาสิด่าเจ้าข่อยเด้
มันบ่ได้บ่ตรงกัน
เออบ่ตรงกัน
นิ่งๆพอนิ่งๆนิ่งๆไว้หันเลยครับ
กำลังสิเว้าเจ้าไปตีปากก็ปั๊บปั๊บนะ ข้อยก็เลยเศร้า
จะไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนบ่พ่อ
43น้องแตงโมห้องบอก
45บัดสิมาบอก43หมอกกอกปาดโทษ
หยุดแป๊บนึงค่ะ
พ่อใหญ่เตียงตัวแล้วที่ว่า
พ่อหยุดแป๊บนึงค่ะ
หยุดซะก่อน
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขนะคะ
เพิ่นห้องน้ำก้นบ่คุณแม่
เออนั่นย่างว่าสิไปเบิ่งหั่นนะ อีแม่บอกเขาเจ้าแน่45 43เสือคนว่า43นี่นี่เลยห้องได้ยินมาเลยแม่ว่าซั่น
เออ
น้องบอกบ่ลูกบ่ลูก
มันบอกว่า
น้องแตงโมเป็นคนร้องบอกเนาะ
บัดนี้ผู้ใหญ่อยู่น้ำน้องก็เลยห้องบอกย่าอีก
หันมาทางนี้นะ
น้องว่า43บ่ลูก
จ้า
แม่นบ่ล่ะน้องบอกที่สามบอกเมื่อกี้นี่โอเค43
ถือว่าอีหละถือว่าล่ะ
นี่บอกบ่รู้ผู้นอนอยู่พุ่นผู้นอนอยู่พุ่น
แต่ว่าเพิ่นก็มีเส้นคือกันเพิ่นก็เห็นหมู่เด็กน้อยคือกัน
เพิ่นเป็น
โอ้ยเว้าเถียงกันจนไห้กันยังว่าอยากเป็นเอื้อย
อืม
อีนี่ก็อีนี่ละไห้
ครบยัง
เอาหันมาที่
จ้าพ่อ
มาที่มาทางนี้น้อยนึงสิให้เพิ่นแคปหน้าจอ
แม่เดียวกัน
ท่านได้แคปอยู่ท่าน
อันนี้แม่เดียวกัน
พี่น้องเข้ามาเด้อแคปเอาเด้อจ้าพี่น้อง
ขออนุญาตถามพ่อเตียงเนี่ยมักบ่ครับ
มักอยู่ครับมักอยู่ผมแท้เมื่อกี้นี่บักหลายเลย
พ่อ43เนี่ย
แป๊บนึงพ่อ
43
43ผมแท้เมื่อกี้นี่บักหลายเลย
มันสิมาออกงวดนี้บัด
เออแม่น
โอ้ย
ตัวใดก็พ่อ
43นี่
เอาลงพ่อ
เอาลงครับครับพ่ออย่าว่าแท่งนะพ่อเอาไหมตัวได้ก่อนครับพ่อ
ไปซื้อเนาะ
43งวดที่แล้วผม
เอารถ
ผมเอายังไร
ผมเสี่ยงหลายอยู่งวดที่แล้ว
มัก
มักงวดที่แล้วบัดนี้มันสิลุยมากงวดนี้ก็เป็นไปได้43
แต่ว่าตัว43นี่มาจังไดกับพ่อ
อันร้านตะโกนบอกเมื่อกี้นี่ร้านห้องบอกเมื่อกี้นี่ ว่า43งวดตอนเช้าๆมันก็บอก45
ค่ะ
บัดนี้บาดสายๆมาเนี่ยมันก็เริ่มมาห้องบอกอีกว่า43
บอกเพิ่นแน่เด้อติเพิ่นว่า
เออ บอกเขาเจ้าแน่
โอ้บอกเขาเจ้า
บอกเขาเจ้าแน่
อืมเออก็รู้จักว่าเขาเจ้าเนาะ
เออ
เป็นภาษาผู้เฒ่าเด้
เออผู้สาวผู้สาวบอกเขาเจ้าแน่
43
เด็กน้อยอนุบาล
เอออนุบาล
อนุบาลศูนย์
ศูนย์เด็กเล็ก
ศูนย์เล็ก
ศูนย์เล็กๆเออ
ก็รู้จักบอกเขาเจ้าแน่ติ
ๆแม่ก็เลยว่าคือว่าบ่มวนแท้ว่าซั่นแม่ว่าคือว่าเขาเจ้าว่า
บอกหมู่ตาหมู่ยายแน่เด้อ
เออ
วางสิก็ได้แต่เนาะแม่กับเด็กน้อยสมัย
บอกเขาเจ้าแน่เด้อนั่น
บอกเขาเจ้าแน่ก็ถือว่าคนเป็นผู้ใหญ่ตัว
จ้า
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่
เป็นเด็กน้อย
เออว่าได้ว่าคือว่าบ่มวนแท้
ตัวใดก็จ้าเพิ่นห้องบอก
43
43กับเพิ่นบอกแต่ตอนเช้าที่เอาขนมไปตัวใดก็
45
45
ครับ
แต่ว่าสามตัวพ่อมักก็คือ
445
445กับ43
เพราะว่าตอนเช้าบอกว่าอีก4 วัน
ค่ะ
ก็เลยเอา4 มื้อนี้เอามาใส่เป็น4เลขร้อยเลย
ค่ะ
พ่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ยินขอเสียงเลยค่ะว่าซั่น
ขอเสียงแน่บอก
ดังๆครับดัง
445 แล้วก็43
ถามท่านพี่ว่าบ่ได้ยินตัวไหนก่อนครับพ่อ
445กับ43
กลับบ่พ่องวดนี้
กลับครับกลับ
โอ้งวดนี้กลับ
กลับกลับบนล่างกันไว้
ไปต้องกลับมันบ่พ่องวดนี้
ครับไปแล้วต้องกลับ
พ่อขอเบิ่งตัวเลขนะครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
445แล้วก็43บ่พ่อ
ครับ
445 45แล้วก็43นะคะท่านผู้ชม
คนที่ไปขอนแก่นอยู่หู
เอาตามนี้เนาะ
ครับ ตามนี้
ที่พ่อเตียงมากที่สุดตัวใดก่อนครับ
45ตัวเก้านะผม
45ตัวเก้ามันบ่ครับ43มักบ่ครับ
มักอยู่บ่หลาย
มักบ่หลายแต่มักคือกันบ่ครับ
มักคือกัน แต่ว่าหลาย แต่หลายก็คือ45ตอนเช้าที่ร้านบอกผม
ขอบคุณครับ เอา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อเตียงครับ
ครับสวัสดี